สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ทิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวคุณโยมว่าตามนะ อัจฉายัง มาฆปุณณมี สัมปตา มาฆ นักขเตนะ ปุณณจันโท ตวานัง สัพเพเต เอหิภิกขุกา สัพเพปิเต อนามันติกาวะ ภะคะวะโต สันติกัง อาคตา เวลุวเน กาลันทะเกกาลันทกะ นิวาเป มาฆปุณณมิยัง วัฏมานะ กัจฉายายะ ตัสมินจา สันนิปาเตนิ ภิกขุสัตตานิ สัพเพสังเยวะ เยติเย อิเมหิ ทีปะทุปะ ปุผา ทิสังกา เรหิตัง ภควันตัง ตานิจะ อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภควา สาวกสังโฆ สุจิระปรินิพุตโต คุเนหิ พละมาโน อิเมสกาเล ทุกขตปนากาลภูเต ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ วันนี้มาประจวบ วันมาฆปุณณโอวาท ได้แสดง โอวาทพระปฏิโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสงฆ์สาวก สงฆ์ ในที่ประชุมสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
ทุกครั้งเลย
ครั้งนั้น พระภิกษุ 1,250 องค์ ล้วนแต่พระขีณาสพ อุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่มีผู้ใดเรียกมาประชุม ดังสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ณ เวฬุนาราม
เวฬุวนาราม
เวลาตะวันบ่าย ในวันมาฆปุณณมี และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงทำวิสุทธิอุโบสถ แสดงพระโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ที่ประชุมนั้น การประชุมสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยองค์สี่ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แห่งเราทั้งหลายนี้
สวดพุทธมาสเหมือนกัน
ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น พระภิกษุ 1,250 องค์ ล้วนแต่พระขีณาสพ บัดนี้เราทั้งหลาย ได้มาประจวบ มาฆปุณณขัตยะ สมัยนี้ ซึ่งคล้ายกับวัน จาตุรงค์สันนิบาต นั้นแล้ว มาระลึกถึง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว จะเคารพบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุ 1,250 องค์นั้น ด้วยสักการะทั้งหลาย มีเทียนธูป และดอกไม้เป็นต้นเหล่านี้ ในเจดีย์สถานนี้ ซึ่งเป็นพยาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยสาวกสงฆ์ แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว ด้วยดี ยังเหลือแต่พระสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สา